เทคนิคการปิดการขายสำหรับนักขายอสังหานะคะ ข้อแรกเลยเนี่ยก็คือสั่งจิตเลยนะคะ สายมูเลยสั่งจิตเลยว่าลูกค้าคนนี้ที่เราพาวิว พาดูบ้านพาดูคอนโดเนี่ยเราจะปิดดีลนี้แน่นอนนะคะ มันจะทำให้เรามีพลังนะคะ มีกำลังใจในการไปต่อข้อที่สองก็คือ คุณจะทำงานอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าอุปสรรคปัญหาใด ๆ ที่ลูกค้าสงสัย ลูกค้าอยากจะถามเพิ่มเติม อยากจะหาทรัพย์เพิ่มเติม อยากจะหาข้อเปรียบเทียบหาราคาตลาด หรือไม่ว่าอะไรใด ๆ ที่ลูกค้าเขาต้องการเพิ่มเติมเนี่ย คุณจะทำงานเต็มที่ คุณจะไม่บอกตัวเองว่าโอ้ยขี้เกียจหาให้แล้ว เมื่อไหร่จะซื้อ เมื่อไหร่จะปิดดีลนะคะ คุณจะไม่มีข้ออ้างข้อแม้ข้อแก้ตัวใด ๆ แล้วคุณจะพลังงานไม่ตกนะคะ ถ้าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยบอกตัวเองตั้งแต่แรกเลยว่าดีลเนี้ยฉันเอาอยู่นะคะ ส่วนข้อสามนะคะ ถ้าลูกค้าชอบแล้ว เราเลือกห้องแล้ว แล้วก็รู้แล้วแหละว่าลูกค้าชอบแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ คือพยายามปิดการขายอยู่ตลอดเวลานะคะ คืออย่าเพิกเฉยในการที่จะปิดการขายนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าลูกค้าจะรำคาญ ไม่ต้องกลัวว่าลูกค้าจะไม่เอาไม่ซื้อนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่พยายามที่จะปิดการขายเนี่ย การขายนี้มันจะยืดเยื้อแล้วมันก็จะปิดไม่ลงนะคะ แล้วมันก็จะทำให้ใช้เวลานานมากในการปิดดีลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย skill การปิดการขายเนี่ยคุณต้องมีและคุณต้องใช้มันบ่อยๆเลยนะคะข้อสุดท้ายสำหรับการปิดดีลนะคะ คือคุณต้องเคลียร์ทุกอย่าง เคลียร์ราคา เคลียร์ค่าใช้จ่าย เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวเงินที่ลูกค้าสงสัยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ลูกค้าสงสัยที่ไม่เป็นตัวเงินเนี่ยเราคุยกันตั้งแต่ตอนที่พาลูกค้าวิวและตอนตอนที่ลูกค้าดูทรัพย์ดูคอนโดดูบ้านเนี่ยคือเราเคลียร์เรื่องเหล่านั้นน่ะเรียบร้อยหมดแล้ว แต่สิ่งสำคัญในวันปิดดีลใน moment ที่เราจะปิดดีลเนี่ยเรื่องจำนวนเงินเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ คือต้องเป๊ะเป๊ะทุกจุดทศนิยมเลยก็ว่าได้นะคะ สิ่งนี้มันจะช่วยให้เราเนี่ยปิดดีลได้อย่าง complete มากๆเลยนะคะ ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะ ฝึกฝนบ่อยๆ จะได้เป็นนักขายอสังหาที่ปิดดีลได้เสมอๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ แชร์ แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ